สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Sasi Earth Channel ค่ะ ในวันนี้นะคะเราก็อยู่กันในเกม ROV เช่นเคยค่ะ ตอนนี้เราอยู่ในโหมด สิบ วี สิบ กับน้องนัทนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันในโหมดนี้เนาะ แล้วเราก็เลยอยากเล่นอลิสบ้าง ก็เลยเอาอลิสมาเล่นนะคะ ส่วนน้องนัทก็เล่นนาครอสเหมือนเดิมค่ะ เรียกได้ว่าอลิสเป็นตัวที่แรงมากๆเลยนะคะ ในโหมดนี้สำหรับคนเล่นเป็นเนาะ แต่คนเล่นไม่เป็นอย่างเราก็จะรอดหรือเปล่า ก็ต้องลุ้นกันไป ไปดูเลย ก่อนอื่นรอเพื่อนโหลดเสร็จนะคะ เอ่อ ตอนนี้เมื่อไหร่ใครยังไม่โหลดเสร็จ อีลูเมียฝั่งเรากับอลิสฝั่งตรงข้ามกับล็อกซี่ใช่ไหม ตาตาย่า ลูบู แวน วูคอง แล้วก็ยอน ยังโหลดไม่เสร็จ โหลดไวๆสิเพื่อนเราอยากเล่นแล้ว อลิสตรงสัญลักษณ์เหลืองๆตรงนี้นะคะ เขาบอกว่าอลิสเนี่ยพร้อมจะแบ่งปันทุกสิ่งทุกอย่างให้กับทุกๆคน ยกเว้นขนม เพราะอลิสชอบกินขนมนะคะทุกคน
Welcome to Arena of Valor.
ทุกคนไม่รู้นะ
Get ready. Minions will be deployed in five seconds.
มาแล้ว หนูน้อยมาแล้ว
Prepare to engage.
skin นี้เป็น skin ที่ได้มาฟรีนะคะ ตอนทำกิจกรรม เมื่อนานมาแล้ว มาแล้ว แรงเหรอ ไม่แรง ที่ยังอัพอลิสไม่ตันเนาะ ก็เลยจะไม่มี ulti แบบ จะไม่มีเรียกว่าเป็น skill ที่แบบแรงขึ้นเก่งขึ้นนะคะ นี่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 ประมาณนี้ ใส่ใส่ก่อนให้เพื่อนแล้ว โอ้ยมานะ
First blood!
โอ้
An ally has been defeated. Enemy double kill! An enemy has been defeated!
นี่ไฟล็อกซี่ฝั่งใครเนี่ย
Double kill!
ฝั่งเขามีล็อกซี่ใช่ไหม ใช่ โอ้ยเลือดพี่น้อยมาก กลับก่อนละจ้า ไม่ไหวแล้ว
Ultimate!
พี่จะเริ่มจากการซื้อ กลับมาแล้ว เติมเลือดเสร็จแล้ว
Where's the candy at?
กำลังไปนะ
An enemy has been defeated.
น้องหนูอลิสกำลังไปค่ะทุกคน
Shut down! An ally has been defeated.
รอน้องอลิสก่อนนะคะ
An ally has been defeated.
นี่แน่ น้องหนูอลิสใส่กรอกให้พี่เทล
I hide, you seek.
An ally has been defeated.
ใส่กรอกให้พี่เทลวิ่งไวขึ้น
An ally has been defeated.
ด้วย พี่เทลจะได้ไม่ต้องตาย
Not so fast.
อุ๊ย
You have defeated an enemy.
จะตายค่ะ อลิสจะตายค่ะทุกคน คิดว่าใครล่ะนัดเกี่ยวเซียนไง
An ally has been defeated.
รังสีอันไหนรังสี
Enemy double kill.
รังสีลงส่งตรงมาจากฟ้าหรือรังสีข้างๆ
An enemy has been defeated.
ข้างๆอะเตียวเซียนแต่จากจากฟ้าอิลู เมีย
An enemy has been defeated.
น้องหนูอลิสกำลังไปหานะคะ พี่พี่มาแล้วกัจจัง
Detective Alice, on the case.
An enemy has been defeated.
น้องหนูอลิสเบามากเลย น้องหนูอลิสของยังไม่มา มาต้องดู
An ally has been defeated.
แวนแวนแบกให้พี่พี่อ่ะ
Enemy ultimate.
พี่เทล อลิสใส่ก่อให้พี่เทลแล้วนะ อลิสช่วยพี่เทลเต็มที่แล้ว
An enemy has been defeated.
จนอลิสจะตายเองแล้วค่ะพี่เทล
An ally has been defeated.
อลิสตายเองค่ะ
Enemy onslaught.
You bully.
Your team has destroyed a tower.
บัสเหรอ เวอร์แปด แต่บัสแรงมากเลยนะนัทต้นเกมบัสมีของแล้วอะของขนาดนี้ยังแรงเลยอะของน้อยขนาดเนี้ย
An enemy has been defeated.
สวย น้องกำลังไปหานะ พี่นาคอส พี่ไม่รอลูกจิ้ม
An enemy has been defeated.
พี่แวน พี่ยอน น้อง น้องอลิสมาแล้ว
An ally has been defeated.
น้อง ตีอย่างนี้ค่ะพี่
An ally has been defeated.
น้องอลิสไม่ไหวแล้ว น้องอลิสจะตาย
Enemy double kill.
น้องอลิส ตาย
You have defeated an enemy.
ใช่ค่ะ
Enemy triple kill.
อลิสตาย
Enemy bloodbath.
บัตแรงขนาดไหน
An ally has been defeated.
รอบนี้บัตไม่ได้แรงนะ
An ally has been defeated.
เลือดที่เหลือน้อยแล้วบัตใส่ในป้อม ป้อมแตก
Your tower has been destroyed.
นัดไหวไหม
Shut down.
ไหวนะ พี่นาคอ
Double kill.
สู้ๆ น้องอลิสกำลังไปด้วย
Shut down. An enemy has been defeated.
อลิสไปช้า
Has been defeated.
อุ้ยลูกจิ้ม น้องอลิสกลัวลูกจิ้มค่ะ
Your tower has been destroyed.
Where's the candy at?
น้องอลิสก็ไม่ไหวเหมือนกันค่ะ น้องอลิสเบามากค่ะ
An ally has been defeated.
โอ้โหใครเอาลูกจิ้มมาติดน้องอลิสกันคะเนี่ย
Enemy double kill. An ally has been defeated.
หยุดเลยนะคะพี่ล็อกซี่
Shut down.
ล็อกซี่ ล็อกซี่จะฆ่าพี่ด้วยการเอาลูกจิ้มเนี่ยนะ ล็อกซี่ตาย เชื่อปะ
An enemy has been defeated.
เนี่ย ดูดินัด พี่จะตายเพราะเพื่อน
You have been defeated.
น้องอลิสตายเพราะพวกพี่ๆในเกมเรียกง่ายๆก็คือเพื่อนๆนะคะ
Double kill.
นัดดูล็อกซี่ฝั่งเรา ล็อกซี่ฝั่งเราจะฆ่าพี่ ด้วยการเอาลูกจิ้มมาติดพี่ ให้พี่ตาย <laughs>
An enemy has been defeated.
อย่างที่ ทุกคนเห็นเมื่อกี้ค่ะ
An enemy has been defeated.
ใครเคยเป็นบ้างพิมพ์บอกหน่อย
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
อลิสฝั่งตรงข้ามเป็นไง
Enemy double kill. Ultimate. Enemy double kill. An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
น้องอลิสรู้แล้วค่ะ
An enemy has been defeated.
น้องอลิสเป็น support ค่ะ เป็น support ต้องคอยช่วย ยอนกับเทล
An ally has been defeated.
น้องอลิสกลัวค่ะพี่บัสให้กดยอมแพ้ เพื่อนเพิ่งหกนาทีเองใจเย็นๆสิ
I hide. Slow down.
You have defeated an enemy.
น้องเปิดโล่
An ally has been defeated.
ให้นะคะพี่นาคอส
An ally has been defeated.
อ้า น้องอลิสกลัว
You have been defeated.
You bully.
น้องอลิสตายค่ะน้องอลิสเลือดน้อย
Enemy double kill. An ally has been defeated.
กะจะไม่ใส่นะคะแต่ว่า
An ally has been defeated.
เพื่อนเขาฉลับไปเอา
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
ตัวนี้ตัวอะไรเนี่ ย ลอเลี้ยวใช่ไหม
Enemy ultimate.
ไม่ใช่ เออใช่ ลอเลี้ยวที่ลอเลี้ยวเขาฉลับไปเอาค่ะ
Enemy ultimate.
ก็เลยต้องช่วย
Shut down.
แล้วก็เลยตายคู่
Ninja, ready?
Enemy double kill.
พี่ไม่รู้
An enemy has been defeated.
อ่าน้องอลิส น้องอลิส damage เบาเพราะฉะนั้นน้องอลิสจึงเป็น
An ally has been defeated. Double kill.
น้องอลิสใส่เกราะ
Enemy onslaught.
น้องอลิสขอเคลียร์ creep ใครเอามาติดน้องอลิ ส
Enemy double kill.
ใคร
Enemy triple kill.
โอ้ยล็อกซี่
Enemy quad kill. Your tower has been destroyed.
จะเอามาฆ่ากันทำไมเนี่ย
Enemy mega kill. Enemy kill rampage.
ขำแห้งเลยค่ะทุกคน ล็อกซี่ฆ่าเรา ล็อกซี่ฝั่งเราเองอะทุกคน
Shut down.
ใช่บ้านไหลยับ
Double kill.
พอล็อกซี่ฝั่งเราเองนี่แหละ เอาลูกจิ้มมาติด
An ally has been defeated.
พี่
An ally has been defeated. Your tower has been enemy double kill.
แล้วก็ ตาย เหมือนกันทุกคน
An enemy has been defeated.
ทุกคนมีอย่างหนึ่งที่เหมือนกันก็คือลูก
An ally has been defeated.
จิ้มตาย
Everyone, wait for me!
พอลูกจิ้มฝั่งฝั่งตรงล็อกซี่ฝั่งตรงข้ามเอามาติด
An ally has been defeated.
เราล็อกซี่ฝั่งเราแล้วล็อกซี่ฝั่งเราก็วิ่งไปช่วย ไม่ไม่มาติดล็อกซี่ตอน นั้นล็อกซี่มาฆ่าพี่ล็อกซี่ฝั่งเราเนี่ยแหละ
An enemy has been defeated. Your tower has been destroyed.
ฆ่าพี่ น้องเปิดเกาะให้พี่เทลนะคะ
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
น้องอลิสจะพยายามปกป้องพี่ๆนะคะ น้องอลิสเป็น support น้องอลิสก็จะช่วย ถ้ามีใครโผล่มาน้องอลิสจะพยายามช่วย
An ally has been defeated. An ally has been defeated.
พี่ๆถอยมา
Enemy ultimate.
พี่ๆช่วยด้วย พี่ช่วยช่วยน้องด้วย
An ally has been defeated.
น้องตายแล้ว
Enemy ultimate.
ไม่เหลืออยู่แล้ว
You have been defeated.
ใครล่ะที่จะรู้ไหม
Enemy double kill.
หรอ
Enemy triple kill.
เอาลูกจิ้มมาติดนี่แหละ
Enemy onslaught.
น้องอลิสไม่ไหวแล้วค่ะ น้องอลิสเหนื่อย
An ally has been defeated.
น้องอลิสขี้เกียจอยากจะพูดค่ะ เขาเข้ามายันป้อมเราค่ะทุกคน
Your tower has been destroyed.
น้องอลิสเปิดหิวให้ทุกคนนะคะ
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated. Double kill.
อย่ายอมแพ้
Double kill.
ต้องสู้สิ
Enemy double kill. An enemy has been defeated.
ที่เงียบๆนี่ก็คือกำลังเครียดนะคะ
Shut down.
อืม น้องอลิสต้องการมานาค่ะ น้องอลิสอยากได้มานา น้องอลิสขอนะ เฮ้
Enemy onslaught.
<laughs> พี่นาคอส
Enemy double kill.
นัด
An ally has been defeated. An ally has been defeated.
จะบอกว่าพี่ไม่ได้มานะ พี่อุตส่าห์ตีตั้งนาน เฮลอนัสมาแย่งพี่
Slow down!
โอ้ยลูกจิ้มอีกแล้ว เหนื่อยจนจะตายอยู่แล้วเนี่ย
Your team has destroyed a tower.
เนี่ยถ้าคลิปตัวนี้ของพี่ไม่ใช่ของพี่คลิปไหนแล้วนะ
Enemy dominating. Enemy double kill. Enemy triple kill. An enemy has been defeated.
พี่ไม่ไหวแล้ว
Enemy legendary.
แทนที่พี่จะได้บูบาฟก่อนนะพี่อุตส่าห์ตีตั้งนานเปิดอันติตีเลยอ่ะ
Enemy double kill.
อันตีคืออะไรอ๋อไอ้ที่กบเจอ
พี่อุตส่าห์เปิดอัน
Enemy triple kill.
ติตีเลยนะ
An ally has been defeated.
นัท
Enemy quad kill. Enemy mega kill.
เห็นแล้ว
Enemy kill rampage.
รู้แล้ว
Aced.
เยอะมาก
An enemy has been defeated.
เฮียเตะไง
อย่างน้อยที่เราก็
เกมที่อยากจะร้องไห้
Double kill.
ก็จะ
Your tower has been destroyed. An enemy has been defeated. Double kill.
โอ้โหแรง
Ultimate.
เงียบเพราะว่ารู้สึกว่าแย่ค่ะทุกคน สถานการณ์ ย่ำแย่
Detective Alice, on the case.
จะพยายามเคลียร์คีปให้ได้มากที่สุด นี่แน่ นี่แน่ตี โอ
Where's the candy at?
้โน ไฮยาเตะขี้ขาวขึ้นเยอะ มากเลยอะ
You have been defeated. An ally has been defeated.
โอ้ ของกระต่ายทำไมไม่รอด
Enemy double kill.
ไม่น่ารอดอยู่แล้วอะแรงขนาดนั้นอะเขาแรงเกิน
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
ประเด็นคือไฮยาเตะขี้ขาว
Enemy double kill. An enemy has been defeated.
ถ้าคลิปนี้ได้ลงเดี๋ยวจะตั้งชื่อคลิปว่าน้ำตาของคน
An ally has been defeated.
เล่น
ใช่
คือไม่ไหวแล้วทุกคน สิ่งที่คนเล่นคาดหวังก็คือไม่อยากแบบ
An enemy has been defeated.
เอยสิ่งหนึ่งคือถึงแพ้ก็ได้ใช่ไหมนัทแต่ไม่อยากตายด้วยน้ำมือของทีมตัวเองแบบเอาลูกจิ้มของฝั่งตรงข้ามติดทีมตัวเอง
Enemy ultimate.
Everyone, wait for me!
พี่ไม่ไหวแล้ว น้ำตาของคนเล่นชัด
ใช่ ดูเวลแต่ละคน
ๆน้ำตาซึมแล้ว อลิสฝั่งตรงข้ามกับอลิสฝั่งเราคือก็คือพี่นั่นแหละ
An ally has been defeated.
กำลังสู้ กันอยู่ แต่ว่าพี่สู้เขาไม่ได้เลยอะเขาแรงกว่าพี่อะ
อืมมันติด
I hide, you seek.
Enemy ultimate!
เวพี่พันห้าอลิสฝั่งเขาพันเจ็ด
An ally has been defeated. Enemy ultimate!
คือนะเราไม่ว่า
พี่เบากว่าอลิสฝั่งนู้นเยอะ
รถจะโล่ง
ได้ พี่ขอเติมเลือดก่อน
อย่าเพิ่ง
Enemy onslaught!
น้ำตาของคนเล่นจริงๆอะ
La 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 la.
ไป
งั้นเอาไหมพี่จะเปิดโลกให้
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
โต๊ะ
An enemy has been defeated.
ตายแรงมาก
Enemy onslaught.
ไปกันให้
Enemy bloodbath.
อืมให้เปิดให้เปิดตอนที่จำเป็น
เดี๋ยวนะ ให้เตะทำอะไรเหรอ
Onslaught.
ให้เตะเราอะ
Enemy dominating.
ไม่รู้อ่ะฉันวิ่งแล้ว
กับยอน อย่าบอกนะออกเกม
An ally has been defeated.
เนาะ
Shut down.
ใช่ จะร้องไห้ไปทุกคนนี่คือน้ำตาแบบ
An enemy has been defeated.
ซึมๆนะทุกคนไม่ใช่อะไร
Enemy
ไม่ใช่เราแบบ
น้ำตาของคนเล่นชอบเล่นเกม
legendary. An ally has been defeated.
แล้ว โดน
คือเราไม่ได้โกรธตรงไหนนะ
Enemy double kill.
เราไม่ได้โกรธเราไม่ได้แค้น แต่เราแค่ไม่เข้าใจว่าทำไมเพื่อนต้องเอาลูกจิ้มมาติดเรา
โอ้โอยอนไม่ได้
An ally has been defeated.
Ming
An enemy has been defeated.
อลิสฝั่งตรงข้ามมาถึงที่นี่ก็ต้องฆ่าไหมล่ะ
Been destroyed.
ยัดนัดอย่าเอาบัสขอร้อง
Down.
บัสมันแรง
An enemy has been defeated.
มันแรง
Your tower has been destroyed.
แต่ป้อมแตก
อะไร
โอเคค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วยนะคะทุกคน เป็นกำลังใจให้คนเล่นหน่อยนะคะ ไม่ไหวแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
อืมใช่อืม